วันนี้คุณครูเอาลูกมาโรงเรียนด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากเอ็นดูน้องเขาด้วยล่ะ เขาชื่อว่าเลมอน ทักทายด้วยว่าไงจ๊ะน้องเลมอน อ่ะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องตุ่มกระดุมไก่ค่ะ
โอ๊ยตุ่มกระดุมไก่คืออะไรคะ
โอ๊ย อะไรเนี่ยทำไมน้องเลมอนทำอย่างนี้ อะไรมีใครตอบได้บ้าง <laughs> ลูก ใครบังอาจแกล้งลูกฉัน
อีหัวชมพูมัน
บ้า
ขว้างกระดาษใส่หนู
อีเด็กเนี่ยมันปาใส่หนูก่อนหนูก็เลยปาคืนค่ะ น้องเลมอนลูกของฉัน อยู่บ้านเป็นเด็กที่ดีมาก ไม่ขี้แกล้งแบบเธอนะ ลูกครูมันคือนางปีศาจนางมันร้าย มันใส่ร้ายหนูหนูเห็นน้องเลมอนเขาขว้างมาก่อนค่ะครู
หนู คิดว่าฉันจะเชื่อพวกเธอเหรอ
หนูมีหลักฐานค่ะ นี่มัน ตัดต่อ ตัดต่อชัดๆเลย ฉันจะให้พวกเธอติดศูนย์ทั้ง